กลับมาแล้วมาเจอกันกับร้อยอย่างหรูนี่ไงแบงค์ร้อย วันนี้มากินของหรูกันที่สเวนเซ่นไหนมาดูซิว่าหนึ่งร้อยบาทที่เรามีจะกินอะไรได้บ้างไปเข้าไปนั่งกัน ไหนดูซิ หาที่นั่งก่อน เอาตรงนี้แหละ โอเคได้ที่นั่งละเดี๋ยวมาดูเมนูกัน นี่ไงเมนูสเวนเซ่น มาเปิดไล่ดูกันว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยอันนี้ไงเก้าสิบเก้าบาทเป็น ของเล่น สิงโตสวนสัตว์อะไรเนี่ย ถ้วยสวนสัตว์นานาชนิดแต่ว่าเราไม่เอา เพราะว่า ไม่ไม่เล่นของเล่นแล้วอะ ให้ดูเผื่อว่าใครอยากมาเอาของเล่นไปเล่นนะ นี่มีด้านหลังด้วยอันนี้เป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเกินงบ เป็นไอติมมีวอฟเฟิล อ่ะโอเคมาดูเมนูหลักกันดีกว่า มาดูเมนูหลักกันน่ายังมีใบโปรโมชั่นอีกอันหนึ่งไหนดูสิเป่าปิง เป่าปิงน้ำแข็งใสไต้หวันเป่าปิงบิงซู ปกติเราจะเคยกินแต่บิงซูเป็นน้ำแข็งใสเกาหลีใช่ไหมอันนี้เป็นไต้หวัน แต่ว่าไม่มีอันไหนที่อยู่ในงบประมาณหนึ่งร้อยบาทเลย โอเค ไว้น่ากินนะเนี่ยดูดิ มีไอ้ก้อนๆคล้ายๆ เอ่อ แป้งญี่ปุ่นอะไม่รู้เรียกอะไร ดูน่ากินหลายอย่างเลย โอ้อันนี้อย่างค่ะเต้า เขาเรียกอะไรนะเต้าทึงหรือขนมจีขนม หวานเย็นของจีนอะ อ่ะ เกินงบเกินงบไปลาก่อน อันนี้ก็น่ากิน น่ากินหลายอย่างเลยอะ แต่ว่าตังไม่พอ มาดูเมนูหลักกัน เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้ร้อยอย่างหรูจะได้กินอะไร อันนี้ก็น่ากินนะเนี่ยอันที่หน้าปกเนี่ย เดี๋ยวดูข้างในก่อน มีลุงสเวนเซ่นแล้วก็อันนี้เฮ้ยอันนี้น่ากินหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเกินอันนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทเกินงบโอ้ยถ้วยใหญ่นี่น่ากินมากเลยมีไอติมสามลูก แล้วก็อันนี้ Banana Split หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเกินงบ อันนี้ตื่นทองอะไรเนี่ย Gold Rush นี่ไงอันนี้ที่อยู่บนหน้าปก ไม่ได้เกินงบให้ดูดิอันนี้ คา กิโกริเก้าสิบเก้าบาทดู อันนี้น่ากินจังเลยเดี๋ยว เอาอันนี้แล้วกันนี่เดี๋ยวเราสั่งอันนี้แต่ว่าเล็งไว้ก่อนเดี๋ยวไปดูหน้าอื่นก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง นี่อันนี้หน้าสุดท้ายจะเป็นเลือกรสชาติไอติมสามารถกินเป็นลูกเปล่าๆได้นะหกสิบเก้าบาทหนึ่งลูก ไอติมหนึ่งลูกหกสิบเก้าบาท สั่งเป็นลูกก็ได้ถ้าอยากกินอันนี้รสโปรดเรามอคค่าอัลมอนด์ฝัด หมดแล้วอันนี้ หน้าหลังไหนมาไล่ดูหน้าอื่นต่อก่อน มีท็อปปิ้ง แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มด้วยอันนี้น่าลองนะเนี่ยเกาะมหาสมบัติ Treasure Island Float ก็ประมาณ Float โคลาเนี่ยนะ แล้วก็มีกาแฟ อยากลองกินแต่ยังไม่เคยลองสักทีเลย มีอะโฟกาโต้โอ้ยน่าลองอ่ะแต่ว่า วันนี้ เราจะไม่กินกันวันนี้นะเพราะว่าวันนี้ต้องเป็นร้อยอย่างหรูโอเค งั้นก็เอาอันเมื่อกี้แหละ เดี๋ยวนี่ไงมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาเลยที่เราสั่งไปโคโคโกโกลิอะไรนี่แหละชื่อเรียกยากๆดูไม่เล็กนะเนี่ยดูจากในรูปเมื่อกี้นึกว่าจะเล็ก แต่ว่ามันใหญ่มากเลยดูสิ นี่ไงไอติมรสที่เราเลือกไอติมเลือกรสได้นะอันนี้เราก็เลือกรสโปรดของเราที่เราบอกเป็นมอคค่าอัลมอนด์ฝัดแล้วก็โรยผง คล้ายๆโอวัลตินหรือไมโลนี่แหละแล้วก็มีบราวนี่ กับโอริโอ ดูใกล้ๆแล้วมันช่างสวยงามมากเลยน่าลงไปเดินเล่น มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอหยิบช้อนก่อน แค่ได้ละมา ตักเลย นี่ไง ลงไปเลยเริ่มที่ไอติมก่อนเลยโอ๊ยมันลึกอยู่นะเนี่ยนึกว่าจะ ดูตื้นๆข้างในตักลงไปแล้วลึกมากเลยข้างในมีเป็นวิปครีมโอ้ยตลกมากเลยไอติมแล้วมีวิปครีมอยู่ข้างล่างอ๋อมันเป็นวิปครีมแล้วก็มี เอ่อบิงซูนี่ไงบิงซูเห็นปะ บิงซูอยู่ข้างล่างด้วย โอ้โห ถ้วยนี้นี่เยอะอยู่นะเนี่ย อือหือดูสินี่ล้วงช้อนลงไปยังได้อีกเยอะเลย ก็คือเป็นบิงซูอยู่ข้างล่างเนี่ยให้ดูเลย มีบิงซูมีเป็น อะไรล่ะคาราเมลสารพัดอย่างเลยซุกอยู่ข้างล่างมี เวเฟอร์ด้วย ไม่รู้เรียกเวเฟอร์หรือวอฟเฟิลต้องต้องเป็นวัฟเฟิลเนาะ มีวัฟเฟิล อยู่ข้างล่าง เนี่ยตักขึ้นมา อือหือ น่ากินมาก นี่อ่ะจัดเลย อร่อยนะอันเนี้ยก็ใช้ได้เลยแหละอันนี้เรากินลำบากหน่อยเพราะว่ากินมือเดียว นี่นี่อ้าวให้ดู นี่ไงเห็นไหมมีเป็น hot fudge ด้วย อ่ะเดี๋ยวเรากินซิ่งซิ่งละ ให้ดูเนื้อบิงซู บิงซูตามสไตล์ของสเวนเซ่นเลยนี่ไงนุ่มๆ แล้วก็อันนี้ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตสเวนเซ่น โอเคกินเลย เนี่ยมันเยอะมากเลยนะเนี่ยนี่กินตั้งหลายคำยังไม่หมดเลยดูดิ ยังแบบลดไปไม่ถึงครึ่งอ่ะ นี่ไงนี่ไงเป็นเวเฟอร์ เวเฟอร์วอฟเฟิลอะไรเนี่ยโอเค อ่ะ กิน speed เลย สเวนเซ่นก็เป็นร้านไอติมที่เป็นมาตรฐานดีนะก็มากินก็จะ อร่อยแล้วก็อยู่ในราคาที่ ที่ไหวอะที่กินไหวในก็คือคุ้มค่ามากินเอา ความหวาน อร่อย เนี่ยจริงๆถ้วยนี้นี่กินสองคนได้เลยนะเนี่ย แต่ว่ามันได้ไอติมลูกเดียวนะก็คือต้องไปเป่ายิงฉุบกันเอาเองถ้ากินสองคนว่าจะเอารสอะไร นี่จะหมดแล้ว ดูดิมันถ้วยมันใหญ่นะเนี่ย หมดไม่นานหมดเลยไปจ่ายตังค์กันเก้าสิบเก้าบาทอยู่ในงบประมาณของร้อยอย่างหรูไปจ่ายตังค์กันละไว้เดี๋ยวตอนหน้ามาเจอกันใหม่กับร้อยอย่างหรูนะสำหรับตอนนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย